สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ จากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลค่ะ อยู่จุดเฝ้าระวังจุดที่1ค่ะ อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทำหน้าที่ให้ความ มั่นใจให้ข้อมูลกับประชาชนในพื้นที่ค่ะ แล้วก็วิเคราะห์น้ำในแม่น้ำกกค่ะ โดยเฉพาะสารหนูค่ะ สารหนูจะวิเคราะห์ทุกวัน ค่ะ ตั้งแต่มาประจำการค่ะ วันที่ 6 สารหนูพบที่ 0.005 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ซึ่งไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำผิวดินค่ะ
อ๋อถือว่าตรงนี้ก็ ปลอดภัยใช่ไหม
ค่ะ แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ จะไม่ได้ใช้น้ำในแม่น้ำในการอุปโภคบริโภค จะใช้น้ำบาดาลในการอุปโภคค่ะ ส่วนน้ำดื่มจะใช้ น้ำดื่มที่ซื้อดื่มกันปกติค่ะ
ก็ ถือว่าเป็นค่าที่ลดลงกว่าเดิมไหมฮะแต่แรก
ไม่แน่ใจว่าตอนแรกมีค่าเท่าไหร่ แต่ว่าตั้งแต่ที่หนูมาประจำวันที่6อะค่ะ ก็มีค่าเท่านี้มาตลอดเลย
0.005 มิลลิกรัมต่อลิตร
ใช่ค่ะ
แล้วจะอยู่อีกนานไหมครับรอที่นี่รอตรวจนะ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่หมุนเวียนมา คาดว่าจะอยู่ประมาณ1เดือนค่ะ เบื้องต้นค่ะ
อ๋อ ก็คือประชาชนถ้าไม่มั่นใจก็สามารถเอาน้ำมาตรวจได้ตลอด
ได้
ทุกวันที่ประจำการ
สามารถเอาน้ำเข้ามาส่งได้เลยค่ะ ตัวอย่างน้ำอันนี้คือพวกเราจะนำตัวอย่างน้ำเข้าไปวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการที่กรุงเทพค่ะ เพื่อให้ได้ค่าที่แน่นอนนะคะ แล้วก็จะครบถ้วนละเอียดมากกว่าค่ะ
ซึ่งมันก็จะทำให้ประชาชนมีความมั่นใจ มากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้เสียสตังค์อะไรใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อมาตรวจให้ฟรีเลย
ใช่ค่ะ